สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kikai Sentai Zenkaiger DX GEARTLINGER สำหรับ Geartlinger ก็เป็นอุปกรณ์ในการแปลงร่างของเหล่าเซนไคเจอร์นั่นเอง แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Geartlinger เซนไคเซอร์และเซนไตเกียร์ที่อยู่ในชุดนี้ ด้านบนก็จะเป็นรูปรวมของเหล่าเซนไคเจอร์ และในส่วนของด้านข้าง ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ แล้วเราก็มาลองเริ่มดูด้านในกันเลย และนี่ก็คือ Geartlinger ไอเทมที่มาในรูปแบบของปืน Gatling ในธีมสีแดงดำ สำหรับรายละเอียดในส่วนด้านหน้าก็เป็นชื่อของอาวุธชิ้นนี้ Geartlinger ปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง และคันโยกสำหรับการหมุน รูปร่างของอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะทำมาคล้ายกับนกเซตจังที่อยู่ในเรื่องสำหรับแสงก็จะออกมาจากดวงตา ในส่วนปลายก็จะเป็นสีของเหล่าซุปเปอร์เซนไต และรายละเอียดในส่วนด้านหลัง ก็จะมีลำโพง สวิตช์ปิดเปิด ช่องสำหรับการใส่เซนไตเกียร์ และด้านล่างก็เป็นขาตั้งที่ทำให้อยู่ในโหมดปืนใหญ่ แล้วก็มาดูไอเทมประจำภาคนี้กันบ้างกับเซนไตเกียร์เซนไคเซอร์ที่จะมาในธีมสีทองด้านหน้าก็จะมีชื่อเรียกว่าฮีโร่ไซที่จะเป็นรูปของเซนไคเซอร์และหมายเลข สี่สิบห้า ที่เป็นลำดับของขบวนการนี้ด้านหลังของเซนไตเกียร์ก็จะมีชื่อว่าคิไคไซที่จะเป็นรูปของสัญลักษณ์ของขบวนการนั้นๆซึ่งเกียร์ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเซนไคเจอร์นั่นเอง ถัดมาก็คือเซนไตเกียร์ของเซนไคจูรันในส่วนฮีโร่ไซก็จะเป็นรูปของเซนไคจูรันและหมายเลข สิบหก ลำดับของขบวนการจูเรนเจอร์ที่เป็นพลังของเซนไคจูรัน ด้านคิไคไซก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของเซนไคเจอร์แล้วเราก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็นเซนไคเซอร์ ซึ่งคำบรรยายก็จะเป็นการบอกชื่อลำดับของขบวนการและชื่อของเกียร์ชิ้นนั้น ถัดมาก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตาย การโจมตีด้วยการชาร์จพลัง และการโจมตีแบบยิงกระหน่ำ นอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถเซตเซนไตเกียร์ในโหมดคิไคไซเพื่อใช้ท่าไม้ตายพิเศษได้ สำหรับท่าไม้ตายพิเศษของเซนไคเซอร์ก็จะเป็นการรวมร่างหุ่นยนต์และการใช้ท่าไม้ตายของหุ่นเซนไคโอ แล้วก็มาลองแปลงร่างเป็นเซนไคจูรันกันบ้าง ในส่วนของคิไคไซก็จะเป็นการขยายร่างยักษ์ของจูรัน สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าเซนไตเกียมีลูกเล่นการอ่านชื่อได้อย่างไร ก็ลองมาสังเกตดูที่ตัวฟันเฟืองของเกียร์ก็จะเห็นว่าทั้งสองอันมีลวดลายต่างกัน ซึ่งเจ้าฟันเฟืองนี้นะครับก็จะไปทำการกดปุ่มด้านในของเกียร์ทริงเกอร์เป็นรูปแบบต่างๆนั่นเอง และนี่ก็เป็นลูกเล่นของ DX GEARTLINGER ที่หลักๆก็จะเป็นการเล่นเสียงจากการใส่เซนไตเกียร์ที่เราก็ต้องมาตามหาตามสะสมกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสะสมเซนไตเกียร์ให้ครบก็คงลำบากกันนิดหน่อยเพราะว่าจะออกมาในรูปแบบของกาชาปองและ candy toy ซึ่งแบบกาชาปองก็มีให้หมุนในบ้านเราแล้วแต่ candy toy ก็คงต้องอาศัยร้านหิ้วเข้ามาในส่วนของเสียงทางคนญี่ปุ่นก็แฮกออกมาได้ครบเป็นที่เรียบร้อยที่ยืนยันแน่ๆก็คือ Kamen Rider Saber และ Akiba Ranger แต่เกียร์จะออกมาในรูปแบบไหนก็คงต้องรอติดตามกันสำหรับส่วนตัวผมนะครับของเล่นของเซนไตอันไหนที่เกี่ยวกับเหล่า legend ผมจะค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษเพราะว่านานๆจะทำออกมาทีแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าจะทำออกมาครบทุกขบวนการอีกด้วยแต่ก็น่าเสียดายอยู่นิดนึงนะครับที่ผมว่าเสียงมันดูสั้นไปหน่อยซึ่งถ้าเทียบกับตัว Mobile Rate ของ Gokaiger แล้วก็ดูจะมีคำบรรยายอะไรมากกว่าแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับว่าด้วยงบเท่านี้ก็คงจะได้ประมาณนี้นั่นแหละยังไงก็ลองพิจารณากันดูถ้าชอบก็สะสมถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สำหรับในช่วงท้ายนี้นะครับก็จะเป็นการแฮกเสียงของ Gear Trigger แบบง่ายๆถ้าใครมีก็ลองไปทำกันดูได้ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากเลยก็คือใส่เกียร์ไปตามปกติ แต่หมุนที่ตัวด้านปลายให้ย้อนศรกับทางเดิม สำหรับเซนไคเซอร์ก็ยังคงมีเสียงเป็นเซนไคเซอร์ สำหรับจูรันก็จะกลายเป็นโกเซเจอร์ไปแทนนะครับ